สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับจุดเตาเข้าครัว เมนูวันนี้เราจะมาทำเต้าหู้ทรงเครื่องกันค่ะ เต้าหู้ทรงเครื่องเต็มไปด้วยคุณประโยชน์ครบครัน มีกรดอะมิโนที่ช่วยเสริมสร้างทั้งระบบประสาทและสมอง ช่วยลดความตึงเครียด ลดอาการเหนื่อยล้าด้านทางสายตา และยังเป็นเมนูที่ทำง่ายๆ มีคุณค่าทางโภชนาการมากมาย และยังเป็นอีกหนึ่งเมนูโปรดของเด็กๆอีกด้วยค่ะ ก่อนจะไปรับชมคลิปฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เตรียมวัตถุดิบเสร็จแล้วเรามาดูส่วนผสมในการทำเต้าหู้ทรงเครื่องกันเลยค่ะ ก็จะมีหมูสับ เต้าหู้ไข่ กระเทียม แครอท ข้าวโพดอ่อน ต้นหอม ซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม พริกไทย เหล้าจีน แป้งข้าวโพด ดูส่วนผสมกันเรียบร้อย มาเริ่มทำกันเลยค่ะ นำแป้งข้าวโพดใส่ลงไปในชามค่ะ แล้วก็เทน้ำเปล่าใส่ลงไปค่ะ คนคลุกเคล้าให้แป้งแตกตัวเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้ก็ได้แล้ว พักไว้ก่อนค่ะ มาเตรียมในส่วนของเต้าหู้ไข่กันต่อค่ะ นำแป้งข้าวโพดใส่ลงไปในจานแบบนี้ค่ะ เกลี่ยๆให้ทั่วเลยนะคะ แล้วก็นำเต้าหู้ไข่คลุกเคล้ากับแป้งข้าวโพดบางๆ ก่อนจะนำไปทอดค่ะ คลุกแค่ให้แป้งเกาะกับตัวเต้าหู้บางๆก็พอค่ะ ไม่ต้องคลุกหนามากนะคะ คลุกแป้งเสร็จแล้วก็ให้รีบนำไปทอดเลยนะคะ ตั้งเตาพอน้ำมันร้อนก็นำเต้าหู้ที่คลุกแป้งค่ะ ใส่ลงไปทอดเลยค่ะ ค่อยๆหย่อนใส่ลงไปนะคะ แล้วอย่าเพิ่งพลิก ปล่อยให้แป้งเขาเซ็ตตัวเกาะกับเต้าหู้ก่อน นี่ค่ะ ค่อยๆหย่อนลงไปค่ะ ในการทอดเต้าหู้ใช้ไฟกลางในการทอด อย่าใช้ไฟแรงจัด ไม่งั้นเต้าหู้ของเราจะแตกตัวแล้วก็จะไม่สวยค่ะ พลิกไปพลิกมาให้เขาโดนความร้อนให้ทั่วถึงค่ะ เขาจะได้มีสีที่เหลืองสวย นี่ค่ะ ประมาณนี้ก็ได้แล้ว ตักขึ้นพักสะเด็ดน้ำมันได้เลยค่ะ แล้วก็ทอดเต้าหู้ต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดค่ะ ในส่วนของเต้าหู้เรียบร้อยแล้ว เรามาทำในส่วนของน้ำราดกันต่อเลยค่ะ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยค่ะ แล้วก็ใส่กระเทียมลงไปค่ะ ในการใส่กระเทียมก็ให้ใส่ไปตอนที่น้ำมันยังไม่ร้อนนะคะ แล้วก็ผัดให้กระเทียมมีกลิ่นหอมฉุนขึ้นมาเลยค่ะ พอกระเทียมเริ่มมีกลิ่นหอมโชยขึ้นมา ใส่หมูสับลงไปเลยค่ะ แล้วก็ผัดหมูสับให้สุกเลยค่ะ ผัดไปเรื่อยๆจนกว่ากลิ่นคาวของหมูจะหายไปนะคะ นี่ค่ะ เราก็ผัดหมูสับจนสุกดีแล้วนะคะ ตัวหมูสับก็ไม่มีกลิ่นคาวแล้วค่ะ จากนั้นก็ใส่ข้าวโพดอ่อนลงไปเลยค่ะ ตามด้วยแครอท เพิ่มสีสันนะคะ ผัดต่อให้แครอทแล้วก็ข้าวโพดอ่อนสุกค่ะ ตัวข้าวโพดอ่อนเราต้องผัดนานนิดนึงนะคะ เพราะว่าเขาจะมีกลิ่นเหม็นเขียวค่ะ เวลานำไปทานแล้วจะไม่อร่อยนะคะ เด็กทานแล้วเขาก็จะไม่อยากทานค่ะ พอเราผัดมาได้สักพัก เราก็มาปรุงรสชาติกันต่อเลยค่ะ เทซีอิ๊วขาวใส่ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยซอสหอยนางรม แล้วก็ปรุงรสชาติความหวานด้วยน้ำตาลทรายค่ะ ตัดหวานนิดนึงนะคะ ผัดคลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ พอผัดคลุกเคล้าส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว ก็ให้เติมน้ำเปล่าลงไปค่ะ แล้วก็ปล่อยให้เขาเดือดพล่านขึ้นมาอีกรอบค่ะ พอในส่วนของน้ำราดเขาเดือดพล่านขึ้นมาอีกรอบนะคะ นำแป้งที่เราผสมไว้ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ค่อยๆหยอดเทใส่ลงไปทีละนิดนะคะ แล้วก็รีบคนเลยค่ะ คนให้แป้งเขาสุก คนไปเรื่อยๆค่ะ อย่าหยุดคนนะคะ ไม่งั้นแป้งเขาจะจับตัวเป็นก้อนค่ะ ถ้าตัวน้ำราดเขายังไม่เหนียวพอ ค่อยๆหยอดแป้งลงไปอีกค่ะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าแป้งจะสุก นี่ค่ะ ตัวแป้งก็สุกดีแล้ว ไม่ต้องใส่แป้งเยอะมากเกินไป เดี๋ยวจะเข้มข้นเกินค่ะ แล้วก็เติมพริกไทยป่นเพิ่มความหอมค่ะ คนคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันอีกรอบค่ะ แล้วก็เทเหล้าจีนรอบๆขอบกระทะเลยค่ะ อย่าเทลงไปตรงตัวอาหารนะคะ เพราะว่าจะทำให้รสชาติของตัวอาหารมีรสชาติที่เปรี้ยวไม่อร่อยค่ะ คนคลุกเคล้าอีกรอบนะคะ แค่นี้เราก็จะได้น้ำราดของเต้าหู้ทรงเครื่องแล้วค่ะ ตักน้ำราดเรียบร้อยแล้ว เราก็นำต้นหอมซอยค่ะ ใส่ลงไปโรยหน้าเลยนะคะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ เต้าหู้ทรงเครื่องในวันนี้นะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ตัวเต้าหู้เน้นๆเลยนะคะ ทำชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ ทานแล้วอร่อยเต็มคำเลยค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ สีสันน่าทานมากเลยค่ะ รสชาติจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยค่ะ นี่ค่ะ เต็มเต็มคำเลยนะคะ ชิมเลยนะคะ ตัวน้ำราดของเต้าหู้ทรงเครื่องกลมกล่อมมากเลยค่ะ รสชาติจะอ่อนๆ กัดสัมผัสโดนเต้าหู้ไข่ แล้วก็ตัวน้ำราดด้วย อร่อยมากๆเลยค่ะ ลองไปทำทานกันดูนะคะ เมนูเต้าหู้ทรงเครื่องค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ชมคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้ด้วยค่ะ แล้วอย่าลืมกดติดตาม Facebook Fanpage จุดเตาเข้าครัวให้เราด้วยนะคะ จุดเตายังมีเมนูอีกมากมายมานำเสนอ จะได้ไม่พลาดกันค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ